พบหนุ่มไร้เงินทำศพพ่อ ไหว้ขอพรปู่ยี่กอฮงได้เลขเด็ด ระดมพ่อแม่พี่น้องเพิ่นซื้อว่าซั่น ถูกรางวัล สี่สิบ ใบได้เงินกว่า เจ็ดหมื่น บาท เก็บไว้ทำบุญครบร้อยวันให้พ่อ โอ้ย ผมคือไปดูอยู่พี่น้องวัดสว่างอารมณ์นี่ผมคือบ่ถืกหวย คือบ่ได้เลขเด็ดๆมาให้พี่น้องแน่มาเบิ่งข่าวต่อไปนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเพิ่นเฮงแบบใดนะครับผม เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลาการเปรียญของวัดสว่างอารมณ์แคแถว นะครับผมตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ว่านายกิตนายกิตติชัย รุ่งเรืองอายุ ห้าสิบสอง ปีชาวนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดที่เพิ่นอยู่นั่นแหละครับผม เดินทางมาแก้บนกับหลวงปู่ยี่กอฮงเทพเจ้าแห่งโชคลาภเด้อครับ จากการสอบถามนายกิติชัยเปิดเผยว่า ปกติแล้วตนเป็นคนดูแลต้นไม้ภายในวัดสว่างอารมณ์แคแถวแห่งนี้ ก่อนหน้าที่หวยจะออกพ่อของตนได้เสียชีวิต ครอบครัวนำศพของพ่อมาจัดงานไว้ที่ศาลา ของวัดสว่างอารมณ์ในช่วงนั้นไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อโลงศพ จึงเดินทางมากราบขอพรกับพ่อปู่ยี่กอฮง เพื่อขอโชคลาภเมื่อมาถึงตนได้อธิษฐานขอพรว่า ขอให้ได้โชคลาภติดมือกลับบ้าน เพื่อหวังจะนำเงินดังกล่าวมาทำบุญให้พ่อ จากนั้นได้ล้วงไข่ตะข้องกับของนั่นแหละครับผมบ้านบ้านผมเอิ้นของ ของที่ตั้งอยู่ปรากฏว่า ล้วงไข่ได้สองใบ เป็นเลขแปดสามซึ่งเป็นเลขที่ตรงกับอายุของพ่อที่เสียชีวิต ขณะนั้น ตั้งศพสวดอภิธรรมไว้ที่วัดสว่างอารมณ์ด้วยพอดี เมื่อได้เลขแปดสามมาก็ได้บอกญาติพี่น้อง นะครับผมเพื่อขอรวบรวมเงิน เพราะตนไม่มีเงินมากมายพอที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งครั้งนี้ตนมีความหวัง ต้องได้โชคและถูกหวย เมื่อรวบรวมเงินจึงนำเงินดังกล่าวมาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สี่สิบ ใบเป็นเลขท้ายสามตัว แปดสาม ปรากฏว่า วันที่หวยออกถึงกับแทบเป็นลมเข่าอ่อนสุด นะครับผมเพราะเลขท้ายสองตัว แปดสามจำนวน สี่สิบ ใบถูกรางวัลได้เงินกว่า เจ็ดหมื่น บาท วันนี้จึงเดินทาง มาทำบุญ ให้กับพ่อปู่ยี่โกหงพร้อมกับนำปัจจัยส่วนหนึ่งไปถวายหลวงพ่อแปะนะครับผมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อที่ ที่ล่วงลับไปแล้วนายกิติชัยกล่าวว่าตนรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งเพราะไม่เคยถูกหวยมาก่อนเนื่องจากไม่มีเงินทองที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครั้งนี้นับว่าโชคดีมากทั้งยังมีเงินเก็บไว้ทำบุญครบรอบร้อยวันของพ่ออีกด้วยโอ้ เป็นที่น่าดีใจนำเพิ่นนะครับผม พี่น้องครับผมสิไปอยู่เด้อวัดสว่างอารมณ์นะครับผมผมสิไปหลวงพ่อยี่กอหงนี่แหละ เพื่อขอโชคขอลาภมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมผมสิเป็นผู้หานะครับผมผมสิบ่เป็นผู้ซื้อแล้ว เพราะว่าถ้าผมซื้อหวยจะเคลื่อนครับผม นะครับผมผมขอเป็นผู้ให้ ซึ่งถ้าผมให้เนี่ยมันจะเข้านะครับผมอย่างเช่นวัด อย่างเช่นวัดหงทองเนี่ยผมก็เห็นห้าแปดนะครับผม อืม พี่พึ่งก็ได้หกศูนย์ สองซึ่งออก หวยออมสินตรงๆเลยครับผมไม่ต้องกลับด้วยหกศูนย์สองผมจับไหที่วัด ทับกระดาน วัดพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์โอ้ยเป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง นะครับผมไปออกออมสินซะงั้น ถ้าออกหวยใหญ่ผมนี่ดังระเบิดระเบ้อเลยพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ กดติดตามกดกระดิ่งให้ในเด้อพี่น้อง เพื่อที่จะติดตามคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านเฮงๆกับช่องของผมนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม